ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มสิมาขอแก้ข่าวนะพี่น้องเด้อกับลาวพัฒนาเซียนป่าตาล นะครับ เมื่อวานนี้พากันลงผิดเด้อพี่น้อง เอ่อพากันลงผิดลาวพัฒนาเซียนป่าตาลที่จริงแล้วเลขเซียนป่าตาลเข้าได้ครับ งวดเมื่อคืนนี่ วิ่งหกตัวเดียวนะครับ ปรากฏว่ามาเก้าหกนะพี่น้อง อ่า ครับมื้อนี้ก็ได้มาแล้วพี่น้องพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนนะครับเนาะเมื่อคืนนี้นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าหก ครับเลขล่างก็ออกแปดห้าเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งของเซียนป่าตาลตัวพี่น้อง ที่จริงแล้วเรียกเพิ่นให้วิ่งวิ่งลูด บนล่างหกตัวเดียวนะครับก็ปรากฏว่ามาเก้าหกแล้วพี่น้อง ที่พากันลงกันมันลงกันผิดกัน เตรียมต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อ ครับ เอามือนี้ของแท้นะครับมือนี้ นะครับบ่มีผิดมือนี้ เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับก็สิเป็นวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ครับ ลาวพัฒนาเซียนป่าตาลนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างนะครับ บนล่างวิ่งรูด สองตัวเดียวนะครับ ครับเอาเมืองจับคู่เนาะพี่น้อง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สามสอง หนึ่งสี่ นะครับฟันตัวเดียวเน้นๆนะพี่น้อง แต่ว่าตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสามสอง หนึ่งสี่นะครับ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี บ่มัก สองสี่ เฮาก็สามารถเอาไปจับกับตัวอื่นได้พี่น้องเด้อมีตัวเก่งๆเอามาจับใส่เลยนะครับ ครับก็มีเลข สามตัวพี่น้อง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง สี่ ครับ แถมเลขสี่ตัวพี่น้องสองหาง เก้าหกศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดสองเก้า ครับ ครับก็สิคล้องจองกันกะสิมีหนึ่งสองสี่ สามสองสี่นะครับ กับตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้ขอให้ปังๆเด้อจับคู่เนาะครับเนาะกับเซียนป่าตาล นะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักก็อย่าลืม สองสี่สองห้าเอียงไปประมาณนี้นะพี่น้อง สองสองไปนำนะครับเออสองสามสองสามมีจับมาแล้วเนาะครับเนาะสองสอง นำนะครับ คือ ขึ้นลงนำนะพี่น้อง ครับคือสองนี่เป็นหลักเนาะครับเนาะ สองสาม สองห้า ไปสีนำ นะครับเนาะ ครับเอาวันจันทร์โอวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนป่าตาล ขับบนล่างวิ่งลูดสองตัวเดียวนะครับจับคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม สามสองหนึ่งสี่ ฟันเน้นๆ สองสี่นะครับ เอาส่วนเลขสามตัวก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณอะไรนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม